วันนี้ก็มีพรีเซนเตอร์นะครับมาขอ เก็บไข่นะครับ มาดูวิธีการเก็บไข่แล้วก็ การทำความสะอาดไข่นะครับ ซึ่งเป็นน้องสาว ของผมเองครับที่มาขอดูวิธีการเก็บไข่ครับผม
มีแต่ขี้เลยค่ะ มีแต่ขี้เป็ด
สวัสดีครับ สวัสดีที่สวนเกษตรนะครับ สวัสดีเช้าเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ก็ เช่นเคยครับมา สำรวจดู เป็ดนะครับ ว่าไข่จะให้กี่ฟองนะครับ จะให้กี่ฟองนะเมื่อเมื่อวานผมได้มา เก็บไข่เป็ดนะครับ ก็ ก็ถือว่าเพิ่มนะครับ เพิ่มจากวันก่อนๆนะครับ ก็มี วันก่อนๆมีที่วันแรกนะครับสิบเอ็ดฟองนะครับสิบเอ็ดฟองแล้วก็หกฟองลดลงนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น สิบฟองนะครับสิบเอ็ดฟอง แล้วก็ สิบห้า สิบหกนะครับ แล้วก็สิบแปดนะครับสิบแปด สองวัน ครับแล้วก็มาสิบเก้านะครับ เมื่อวานก็ ยี่สิบฟองนะครับ เมื่อวานเจอยี่สิบฟองมาดูวันนี้ก็ ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ อยู่มุมนู้นนะครับ เข้าไปก็มาสำรวจพื้นที่รอบนอกก่อนนะครับว่า สิ่งที่ เราได้ปลูกลงไปแล้วเติบโตไปเป็นอย่างไรนะครับ เบื้องต้นในส่วนของพื้นที่ขอบสระนะครับ ผมจะ ปลูก ถั่วฝักยาวครับนี่ครับถั่วฝักยาว ในขอบข้างนะครับ ในขอบข้างนะครับ ขอบข้าง ขอบสระนะครับ แล้วก็จะให้ขึ้น บริเวณตรงที่เป็นสแลนนะครับ ตรงที่มีลวดหนามนะครับ แล้วก็ ให้เขาขึ้นขึ้นตรงสแลนนะครับ ผมนี่ ก็จะปลูกเป็นแนวครับ เป็นแนวยาวไปนู่นนะครับ เป็นแนวยาวนู่นนะครับ แล้วก็ ไป บริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณนี้ อาจจะไม่ท่วมเหมือนก่อนนะครับ เมื่อก่อนปลูก ผมจะปลูกที่ ตรงสวนเกษตรครับ ตรงฝั่งนู้นครับตรงฝั่งนู้นครับ แต่ก็ท่วมนะครับ น้ำท่วม นะครับ มาครั้งนี้นะครับ มาจุดนี้ผมก็เลยย้ายมาปลูกที่ สวน บริเวณขอบสระนะครับ ขอบสระซึ่งซึ่งติดกับขอบสระที่ที่อยู่ห่างจากสระประมาณสัก สามถึงสี่ เมตร นะครับ แล้วก็ทำรอบรอบขอบชิดเหมือนที่เคยลงคลิปไปก่อนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มขึ้นมาแล้วครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนี่ครับ เริ่มขึ้น ใบสักสองใบนะครับสองใบ นะครับกำลังขึ้นรอบนี้ นี่ครับยาวค่อนข้างจะยาวน่าจะประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเมตรนะครับ ยาวไปสุดนู่น ต้นเสาฝั่งนู้นนะครับ ครับ รอบนี้ก็อาจจะไม่มีน้ำท่วมนะครับ อาจจะเป็นประสบการณ์แล้วนะครับ เราก็มาปรับ เปลี่ยนใหม่นะครับ มาปลูกบนขอบสระจะได้ใกล้สระน้ำของเรานะครับ พื้นที่สระหนึ่งไร่นี่ครับ สระหนึ่งไร่โดยรวมก็ น้ำค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ เต็มเต็มพื้นที่ที่ที่ผมได้วางไว้แล้วครับ เต็มเต็มตรงท่อที่ผมได้วาง mark ไว้แล้วนะครับ พื้นที่สระหนึ่งไร่ก็ สวยใสนะครับ ใสมรกตสวยงามครับ ใครๆผ่านมาก็ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำ ใสมากครับ ใสจริงๆนะครับ ใสมากนะครับ ใสมากเลยบริเวณรอบข้างๆนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไป บริเวณด้านในนะครับ บริเวณด้านใน ครับ ด้านในว่าเป็ดเขาไข่กี่ฟองนะครับผมครับวันนี้มี น้องสาวนะครับซึ่ง อยากรู้ว่า ผมได้ทำการเลี้ยงเป็ดเนี่ยครับอย่างไรแล้วก็ไข่กี่ฟองครับก็เลย วันนี้ก็เลยมา ใน พื้นที่แห่งนี้นะครับมาดูพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับดูน้องสาวครับน้องสาวผมแต่งตัวมาเก็บไข่นะครับ เหมือนไปเที่ยวนะครับ <laughs>
เห็นค่ะ
แต่งตัวเหมือนไปเที่ยวนะครับนี่ครับโจตัวนะครับสวัสดีครับ นี่น้องสาวสุดสวย แสนสวยนะครับ
สวยมากค่ะ
สวยมากสวยมากครับมาดูพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรครับเป็นแนวเกษตรนะครับทำแล้วก็อยากจะมาดูไข่นะครับเป็ดไข่ว่าเรา วันนี้จะได้กี่ฟองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในเลยครับว่าจะได้กี่ฟองครับไปเลยครับ เมื่อวานครับเมื่อวานที่มาเก็บผมไม่ได้ถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมครับ เมื่อวานเก็บได้ยี่สิบฟองครับเพิ่มขึ้นทีละฟองทีละฟองนะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแล้วมาดูวันนี้ว่าเป็ดจะไข่กี่ฟองนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันนะครับ เข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันนะครับอาจจะมีเพิ่มอาจจะมีลดนะครับแล้วแต่ วันนะครับไม่ได้ว่าจะเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับผมขอให้มีไข่เก็บทุกวันเราก็พอพึงพอใจแล้วครับผมเดี๋ยวเราเปิดไปพร้อมกันเลยครับ นี่โอ้ โอ้น่าสงสารครับเบื้องต้นนะผมเข้ามาแล้วเห็นน้องเป็ดนะครับ น้องเป็ดผมว่าน่าจะมีอาการป่วยหรือว่า เออเรียกว่าอะไรครับ น่าจะเป็นขาอ่อนนะครับผมนี่ครับนอนหงาย นะครับนอนหงายอยู่บริเวณนี้ครับน่าจะเป็น เอ่อเขาไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับไม่ไม่แข็งแรงครับ นี่ครับ อยู่อย่างนี้ครับเขาเดินไม่ได้ครับเดินไม่ได้เลย นะครับ นี่เบื้องต้นก็ เป็นอย่างนี้น่าจะน่าน่าจะป่วยนะครับ น่าจะไม่สบายนะครับ นี่ครับ ก็สักน่าจะเป็นประมาณสักสองตัวนะครับที่ที่ที่ผมดู เอ่อไปเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานก่อนก็น่าจะสองตัวนะครับ แล้วก็อาจจะดูร่างกายไม่แข็งแรงนะอาจจะดูผอมนะครับ นี่ก็ อาหารที่เหลือก็อยู่ประมาณนี้ครับ อาหารที่เหลือก็มีข้าวสารข้าวเปลือกครับแล้วก็ หัวอาหารเม็ด แล้วก็รำหยาบนะครับที่เป็นอาหาร หลักนะครับส่วนอาหารเสริมก็ ผมก็มีอาหารเศษที่เหลือจากบ้านบ้างนะครับพวกเศษผักผลไม้แบบนี้ครับเขาก็ เอามาให้น้องเป็ดได้ กินกันนะครับผม ก็จะเป็นอาหารประมาณประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า ไข่วันนี้นะครับน้องเป็ดจะไข่ประมาณสักกี่ฟองนะครับผม มีเพิ่มมีลดก็ไม่เป็นไรครับเราก็เลี้ยงไป ในพื้นที่ของเรานะครับผมนี่น้องเป็ดครับ เบื้องต้นก็เจอไข่แล้วครับเจอไข่แล้วนี่ครับ เดี๋ยวเราไป ทำการนับกันว่ามีกี่ฟองครับ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ ในยางรถยนต์สามสี่ห้าหก เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดฟอง อ่าแปดเก้าสิบสิบสองนะครับ แล้วก็ตัวนี้สิบสองฟองนะครับผมสิบสองแล้ว น่าจะสามฟองครับสิบสอง สามสี่สิบห้าโอ้วันนี้สิบห้าฟองครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลดจากเมื่อวานนะครับลดไปห้าฟองนะครับ เมื่อวานได้ยี่สิบวันนี้ได้สิบห้านะครับสิบห้าฟองถือว่า เอ่อลดลงไปนะครับลดลงไปห้าฟองนะครับ แต่เนื่องด้วยจากสาเหตุอะไรผมไม่ไม่ทราบนะครับ ก็ผมให้ตามปริมาณที่กินอิ่มทุกๆวันนะครับน้องเป็ด เนี่ยที่ผมบอกครับว่าอาจจะมีเพิ่มบ้างนะครับลดบ้างแล้วแต่นะครับ แล้วแล้วแล้วแต่เป็ดว่าเขาจะไข่ประมาณไหนนะครับผม นี่ ก็เข้ามาสำรวจดูทุกๆวันนะครับ แล้วก็ให้อาหารทุกๆวันนะครับ ส่วนเป็ดที่มีอาการป่วยครับก็น่าจะ ผมไม่รู้ทำยังไงน่าจะเอาออกไปก่อนหรือหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเดี๋ยวดูทีว่าว่าจะเอาออกไปอย่างไร นะครับเบื้องต้นเป็ดก็นอนหงายอยู่นี้ครับ ผม ผมเข้ามาแล้วผมผมเอ่อ เข้าไป เอ่อทำให้เป็ดเขาเขาเขายืนขึ้นนะครับแต่แต่เขาเขายืนไม่ได้นะครับ ยืนไม่ได้เพราะว่าเขาได้จะมีอาการ เหนื่อยล้านะครับเหนื่อยล้านะครับอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ถือว่า สูญเสียไปอีกหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับตัวที่นอนกันก็ ก็เหมือนกันนะครับอาจจะสูญเสียไป หนึ่งตัว นะครับ นี่ก็มาดู ไข่ว่ากี่ฟองวันนี้ลดไปห้าฟองก็เหลือสิบห้าก็ไม่เป็นไรครับเท่าที่ได้นะครับเท่าที่เราให้อาหารก็เหมือนเดิมปกติครับไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวเราจะ ผมจะทำการเก็บไข่ก่อนนะครับ เก็บไข่ก่อนวันนี้ถือว่าลดลงไปนะครับผม ลดลงไป ก็ไม่เป็นไร นะครับผม นี่ครับเบื้องต้นก็
อืมน่าสวยสวย
มาดูบรรยากาศเช้าๆแบบนี้ครับนี่น้องสาวก็มาทำคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ไม่มีช่องนะครับไม่มีช่อง ไม่มีช่อง YouTube ครับแต่อาจจะลงในส่วนของ Reel นะครับของ Facebook นะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับชื่ออะไร Facebook <laughs> ชื่ออะไรครับ Facebook
ไม่บอก วรรณภา
วรรณภานะครับวรรณภาเหลือล้นนะครับเข้าไป ติดตามดูครับติดตามดูชีวิตประจำวันนะครับน้องสาวก็วันนี้ก็อยากมาดูในพื้นที่นะครับว่า เป็ดไข่อย่างไรบ้างนะครับผมก็เสียสละมาวันนี้มาดูนะครับผม นี่ก็ มาดูพื้นที่รอบนอกก็เป็นประมาณนี้ครับผม ส่วน ที่เป็นพืชผักก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับปลูกไปเรื่อยๆ นะครับอย่างมะพร้าวนี่ก็ มีอยู่สองสองต้นครับต้นที่หนึ่งแล้วก็ต้นที่สองส่วนต้นที่สามก็เพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะครับ เป็นต้นที่สาม ก็ปลูกไปเมื่อวานก็พยายามเอามา เรื่อยๆนะครับเอามาเรื่อยๆเอามาผสม ทุกอย่างเลยครับว่าเราจะปลูกอะไรได้บ้างครับในส่วนของทุเรียนนะครับทุเรียน ทุเรียนเราก็ฝั่งนู้น ก็คือว่ายังเจริญเติบโตไปนะครับไม่ตาย นะครับไม่ตาย นะครับไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับเราก็ เอ่อเลี้ยงเลี้ยงกันไปดูแลกันไปนะครับ นี่ ครับเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ เข้าไป ให้อาหารเออเอาเก็บไข่ไปอ่าเดี๋ยวเราไปเก็บไข่ครับว่า ได้สักกี่ฟองเอ้ยไม่ใช่ได้กี่ฟองเข้าไปเก็บไข่พร้อมๆกันนะครับผม นี่วันนี้วันนี้เบื้องต้นก็ ให้น้องสาวเป็นคนเก็บนะครับผม เดินข้างๆเออน้องสาวเป็นคนเก็บหรือไม่ต้องไปเราก็ได้ลูกหรือยังไงถ่ายรูปไหม
อ่าถ่ายรูป
อ่าเดินข้างๆเดินข้างๆเดินข้างๆ เอาข้างไหนดี นี่เดิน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 ข้างนี้เดินข้างนี้เดินไปข้างนี้
มานี่มานี่
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเดี๋ยวมันจะตกใจ
ดูเป็ดตัวนี้เหรอ
เมื่อวานก็พูดถึงก็น่าจะตกใจเพราะว่ามีเด็กมาเยอะนะครับ มีเด็กมาเยอะ อาจจะตกใจนะครับผม เอาเบื้องต้นใจเดี๋ยวเบื้องต้นผมออกไปดีกว่านะครับ ตกใจเป็ดอาจจะ ไข่อาจจะน้อยลงก็ไม่เป็นไรนะครับผมมีเพิ่มมีลด ได้นะครับไม่เป็นไร ครับแล้วก็ให้อาหารปกตินะครับปกติเลย นะครับผมก็เช้านี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา สำรวจดู เป็ดนะครับว่าไข่กี่ฟองนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน เก็บทุกๆวันนะครับ เก็บทุกวัน ก็วันนี้ก็ได้สิบห้าฟองก็ถือว่าลดลงไปห้าฟองนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะผม นี่ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาแล้วครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กด เอ่อกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเช้านี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ